ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้มีเมนูมานำเสนอท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเมนูเมี่ยงปลาเผานะครับ บางตีเป็นกับห้องพันป่าเนาะ
ออกหลายปะ
มาเด้อครับมากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกันครับ
อยู่นี่นะ น่าจะออกแถวนี้
โอ้แมงมันออกแล้วนี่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  แมงมันบินมาต่อไฟครับ อืมออกมากันเลย มาเด้อครับมากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกันครับ อืม
อร่อยครับล้ำครับ
น่ากินด้วยกันนะ
ล้ำเลยล่ะล้ำขนาดเลยล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่รายการยันต์ชาแนลนะครับ
มาเข้ามาเข้ามา
<laughs> หันกินล้ำกินดีกินล้ำผมก็เลยแวะมาแอลสักคำนะครับเนาะ อันนี้คือป่านิ้งก้วนพะเยานะครับ นี่หวานหวานครับดูโพยเนาะครับ
อ่ะหยอกกัน
เอาเลยครับ
หยอกกัน
ฮะเอาเลยครับลองจิ้มมาแห่งกำหน่อยว่ามันนี่ล้ำปันไดแต่ยังดีเปิ่นว่าเนาะ เปิ่นว่าป่านิ้งก้วนพะเยาหวานหวานนะครับลองจิ้มว่ากำเนาะ
นี่ป่านิลกว้านพะเยาครับ
ครับเปิ่นว่าหวานหวานเนี่ยลองจิ้มมาแห่งกำว่ามันเป็นจะได้เนี่ย
มาเด้อสักก็เข้ากับป่ามานั่งกินด้วยกันเด้อ
โอ้ มามา เจ้าปีเจ้าน้องมามานั่งกินด้วยกันเนอะ เนี่ยโอ้โหโอ้โหป๋าดิ เนื้อแน่นนะครับหวานจบจบหอมอื้อหือ นี่นะครับนี่ขนมจีน
ขนมจีน
ถ้าเป็นกำเมืองของห้องขนมเส้นนะครับ
ผักช
ผักชีแต่โรยหน้านะครับ
ี หอมปอม ปอม
หอมป้อมปื้อหอมป้อมนะครับ โอ้โหขนมเส้นเนี่ยครับเนาะ
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มสามรสครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขา ปั้นเอาหม้อเนี่ยนะครับเนาะ
สุดยอดครับนี่มาลอง เข้าปากได้ก่อนนี่
โอ้ได้ก็จะเป็นได้นะครับเนาะของล้ำเนาะพะเยาแต่โอ้โหพอน้ำจิ้มนะครับตำแบบ สดๆใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ น้ำจิ้มกูกับป่าเผากับนี่โอ้โหโหดใส่เจอี้เนาะ อืมแล้วก็ปั้นใส่เอี้ยครับเนาะ
วันนี้พอดีเปลี่ยนมาแอลหานะครับ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ยอดแล้วเนาะ
สุดยอด
อืมอืมพอเถอะป่าเน้นก้อนพะเยาหวานมันเถอะ มันต้องกระด้งนี่เห็นน้อยหน่อยนะครับเนาะ มันถึงปึ้งนะครับเนาะ
เอาก่อนเลยกระดกก่อนเลย
อืม เนี่ยครับ ท่านผู้ชมเนี่ยต้มแล้วก็ส้มปลาเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม อืม พอน้ำจิ้มล้ำเหมือนล้ำพอนะครับ
เข้มข้นสุดเข้มข้น
เข้มข้นสุดยอดเลยครับ กินแบบจบๆได้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยครับเด็ดเรียบเนี่ยกินบะได้กันตั้งไหนนะครับน้ำพริกเนี่ยนะครับเนี่ยพอเปลี่ยนผมกินนะครับเนี่ย
อืม
อืมอืมเนาะอืมอืม ปลากันเน้นนะครับ เนี่ยเนี่ยพอนะครับปลานะครับ เหมาะขนาด อืม เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น <laughs> ของล้ำต้องใจเย็นๆครับ <laughs> กินกดหนักมาได้เนี่ยมันจะนั่นน่ะมันแสบ
เฮ้ยมันจะยกน้ำมาได้ไหม
<laughs> ยกหน้ามาได้ครับ <laughs> พอนะครับน้ำจิ้มครับ อร่อยอร่อยนี่นี่ครับนี่
นี่เนื้อปลา
เนื้อปลาครับ นี่คือขนมจีนครับ
ขนมจีน
มันเฮากับห้องขนมเส้นนะครับภาคเหนือนะครับเนาะขนมเส้น อืม เหมาะครับเนี่ยครับ ว่างๆก็ มันเนี่ยยันกันก็ได้นะครับเนี่ยนะครับเมี่ยงพันป่าเนี่ยครับของเมี่ยงป่าเผาอีเนาะ
ห้องปลาเขาแต่ห้องพันปลา
พันป่าครับเดี๋ยวของพันป่าเนาะ นี่ครับเขาก็ยีบจีนมันนี่เน้นๆมันนี่เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับมาใส่ในอ่องนี่เนาะจะฟองกับมักฟองกับมักนี่นะครับเนี่ยใส่ในอ่องนี่ครับ อ่านี่ครับ บางคนมาใส่นมเส้นก็ได้นะกินดิบๆก็ได้ครับ อืมนะครับอืมสุดยอดครับ น้ำจิ้มก็แซ่บนะครับ อืม อร่อยอร่อยครับ เอาละเดี๋ยวปล่อยให้เปลี่ยนนั่งกินกันผมไปสโลว์นี่แหกำกันครับเนาะพอดีเขารออยู่ไลน์เนี่ยนะครับเนาะ
เนี่ย
โอเคครับผมเปลี่ยนโซ่ยเต็มที่ก่อนนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอาไป
กินอย่างเดียวครับ
อ่าทำแซ่บมันถึงอย่างเนาะ แซ่บแต่
ซื้อปลาพอดีซื้อปลาเผามาว่าจะกินร้อนๆนะครับ
ปลาทอดพะเยา
พอดี แมงมันแมงมันออกเลยไปเก็บแมงมันแถวก่อน ปลาเลยเย็นไปหา แต่ก็ยังอร่อยอยู่ครับแซ่บครับ ไปเก็บแมงมันมา มาเด้อครับเมี่ยงปลาเผาครับทำป่า จะได้กระจายสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับเปิดพอกันนักๆหลายๆเด้อกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ
ผักกดสะไคร้ด้วยนะครับ
ปลานิลกว้านพะเยาครับ
หวานจ๊อกๆเลยนะครับ
ถ้าโควิดหายก็ขอเชิญเด้อครับแวะเวียนมาแอวจังหวัดพะเยาเด้อครับ มาแอวกว้านพะเยา
ของดีของล้ำก้อนพะเยาเยอะแยะ
อ่าเหมาะ นี่ครับ ใส่ผักใส่ป๋า ตามด้วยขนมจีน
ขนมจีนครับด้วยน้ำพริกสามรส
นี่น้ำจิ้ม สามรสนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน สุดยอดครับโอ้ย
พันปลาภาคเหนือครับ
ตามนี่กินเพียท่านผู้ชมนะครับ เหมาะสุดยอดครับ
นี่มัน
พอแล้ว อืม
นี่นี่นี่คือการใส่ปลานะครับนี่คือการใส่ฟันปลานะครับเป็นใส่เจอี้กันนะครับคนครับ
มาเด้อครับ นี่ครับนี่พัก
นี่ครับ
ขนมจีน
จีน
ป๋า
ปลา
จีนขาวโจ๊กโผเลยครับโอ้ยจีนงามด้วยว่ะ
โอ้โหงาม
ราดด้วยน้ำจิ้ม
โอ้
น้ำจิ้ม
โอ้แล้วน้ำน้ำลายไหลเนาะนี่เนาะอื
แบบนัว
ม
อืม
โอ้โหรู้ครับเต็มปากเต็มคำนะครับพอได้นะครับโอ้พ่อแม่พี่น้อง ปลาตัวหลวงนะครับปลากวนพะเยาดูโอ้โห
ต้องมาล้ำเนาะ
เอ้าหลักล้ำล้ำหลักซ้ายมันมันนะครับเนี่ยเนี่ยครับมันมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
ต้องมัน นี่
อืม นี่ครับ
ต้องมันจะมัน
อ่า
อืม
เยี่ยมนะครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ
นะครับไปกันต่อครับ
โอ้โหดูการใส่ขนมจีนนะครับ แต่ละคนใส่บะยั่งกันนะครับดูนะครับอ่าบางคนก็ใส่น้อยใส่หนักพอไปนี่นะครับ <laughs> แล้วแต่คนจะมักนะครับเนาะ
นี่กำยังไง
เออคำใหญ่
ถ้าบ่เต็มปากกินบ่ล้ำ
เออบางคนก็ใส่น้ำพริกหนักอันนี้เปิดกว่าเพชรครับใส่น้อย
น้ำพริกน้ำเพชรวะเนี่ย
<laughs> ครับคนนี้เพชร ดูครับโอ้โห ครับ
อืม
ยกนิ้วด้วยนะครับนี่นะครับ น้ำจิ้มกับแซ่บปลากระหวานนะครับสดๆใหม่ๆจากกวานพะเยานะครับ ดูนะครับ โอ้โห ลอยๆครับลอย
สุดยอด
ๆสุดยอดเลยนะครับ ไอ้เขาเตะก้างออกบดีกันก้างตัวนี้เขาฮักเนาะ เดี๋ยวดูนะครับวิธีการกินปลาแบบ ง่ายๆนะครับ แต่เขาบ่ต้องได้พริกปลานะครับนี่นะครับนี่นี่ครับนี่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  นี่
เออตะขีบมันในหม้อขนาดนี้
อ้าวอร่อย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 คลิปนี้อร่อยครับอืม ดูเนื้อดูนะครับเนื้อแน่นนั่นนะครับ
ยกได้กับเดียวว่ามาก
มะครับพอหลายๆมุมนะครับ
สุดยอด
ผมจะวนเดินวนดูนะครับ
วันนี้มีสั่งภาพได้ได้หลายมุมหลายกล้องแน่นอน
อ่าครับวันนี้ครับ วันนี้มาถ่ายคือยันชาแนลโดยเฉพาะนะครับวันนี้ครับเจ้าไปหลงไป หูแมงมันนะครับแมงมันมันออกเนาะเจ้านะ
เก็บแมงมันมา
ฝนกำลังหายย่างเลยนะครับ
เก็บแมงมันมาละหลอก
แมงมันน่าหลอบนะครับ เดี๋ยวคลิปแมงมันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้มันอยู่ อยู่เนาะ รู้ครับรู้การกิน ล้ำมันล้ำหัวป่าเน้นเน้นครับพอแล้วครับโอ้โห น่า โอ้โหอ้ำอ้ำอ้ำเลยครับปั่นน้องอ้ำพัสริยาเนาะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮิปมันแหม
โอ้
โอ้ลืมสดน้ำน้ำซาเนาะไอ้
อืม หมอเราไปลืม
ลืมเนาะ
ลืมยกห้ามน้ำสา
มันได้มันได้ห้ามลืมเด็ดขาดนะแหม นี่นะครับ น้ำซาน้ำซา จากประเทศจีนก็เลยนะ <laughs> น้ำซาอืมก็นะครับ ลอยบอลลอยบอลนะขาขาขานะครับ
อ่าสุดยอด ครับผมสำหรับคลิปนี้การนำเสนอการกินเมี่ยงปลาเผานะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อนะครับกินนี่เป็นตัวเอง ครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปไปแค่นี้ครับเดี๋ยวพักกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ